ก็ขอขอบคุณนะคะทาง Toyota ItsMine แล้วก็จิ้มไหล Festival นะคะ ที่มามอบเครื่องดนตรีให้พวกเรา
น้องๆในรุ่นต่อไปเขาก็จะได้มีแรงบันดาลใจในการซ้อมดนตรีครับ
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
อยากเจอ อยากเจอ ก็ขอถ่ายรูปค่ะ
เป็น FC เลยอะค่ะ ขอกอด ขอแก้ม
รอเจอพี่อยู่นะครับพี่
วันนี้นะคะทางโรงเรียนมีกิจกรรมดีๆ จากงาน Toyota ItsMine นะคะ ได้นำรายได้จากงานจิ้มไหล่ Music Festival นะคะ มามอบเครื่องดนตรีชิ้นใหม่ให้กับทางโรงเรียนนะคะ เป็นมูลค่า 100,000 บาทนะคะ โอเคนะคะ แล้วในวันนี้นะคะ ผู้ที่มามอบเครื่องดนตรีให้ทางโรงเรียนของเราก็คือวงดนตรี LOMOSONIC ค่ะ ข่าวร้ายนะคะพอดี ติดธุระมาไม่ทัน เขาก็เลย อัดเทปส่งมาให้ เดี๋ยวเราฟังจากเทปเอาไม่ต้องเสียใจถ่ายรูปได้เหมือนกัน โอเคไหม
เห็นไหม โอเคสวัสดีครับพวกเรา LOMOSONIC จริงๆนี้วันนี้เนี่ยต้องมี ภารกิจที่จะต้องไปมอบเครื่องดนตรีให้กับน้องๆโรงเรียน
วัดป่าประดู่ครับ
แต่วันนี้เนี่ยเกิดเหตุจำเป็นจริงๆครับทำให้ต้องไปไม่ได้แล้ว เสียดายมากๆแต่ยังไงเนี่ยก็อยากให้ได้เครื่องดนตรีไปแล้วเนี่ยฝึกซ้อมมันเยอะๆครับจนกว่าจะมีโอกาสก็ขอขอบคุณนะฮะ Toyota ItsMine แล้วก็ เทศกาลดนตรีจิ้มไหล่ Music Festival ครับผม ที่มอบโครงการดีๆแต่ก่อนที่จะมอบให้เนี่ยเช็คก่อนดีกว่าว่า
พร้อมยัง
พร้อมไหม
มา
พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะลองดู จำสัญลักษณ์ LOMOSONIC ได้ไหมครับ
ทำไงฮะ
ทำอย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยน้องๆลุกขึ้นมาเลยฮะตอนนี้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทุกคนลุกขึ้นมาใครนั่งอยู่พวกเราไม่ให้เครื่องดนตรี เอาแก้มกระโดดด้วยกันโดดด้วยกันยืนขึ้นมา one two three four.
ก็เราจะบอกว่าการเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ความฝันก็เป็นสิ่งสำคัญ จะทำความฝันให้ได้ พูดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องทำ คนที่ไม่ทำความฝันคือคนที่ทำมันไม่สำเร็จนะครับ ก็ฝากไว้
พี่คะ พี่คะ ขอเชิญลงมาถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ ตรงนี้ค่ะตรงกลางเลยค่ะ จะได้ถ่ายหลาย ๆ คนนะ วันที่ตัวฉัน